ส่งงานครับ Accord Gen แปดเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ลูกค้าเก่านะครับ เคยจัดกันไปแล้วนะฮะ ชุดใหญ่พร้อม remap นะฮะ วันนี้เข้ามาจัด โปรตั้งวาล์วพันห้านะครับ ก็ จูนเก็บ remap ให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แต่พี่เจ้าของเพิ่มนะฮะ จูนแก๊ส เอ ซี นะครับ real time นะฮะ เต็มระบบนะครับ ไม่ได้เบิ้ลจูนอยู่กับที่นะฮะ ไม่ใช่ auto จูนอย่างเดียวนะครับ จูนถนนจริง เก็บค่าเก็บค่าผ่าน เอ เอฟ หมดเลยนะฮะ แก๊สนะครับ แต่นี่ เหมือนแก๊สมันจะหมดนะฮะ อ่ะโอเค อันนี้ตารางจูนแก๊สนะครับ เอ ซี นะฮะ <laughs> หยาบจัด นะฮะ อ่ะโอเคคันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ ทั้งค่าน้ำมันทั้งค่าแก๊สเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ คันนี้เครื่อง สองพัน นะ ปรับรอบช่วยกันกันตั้งแต่ตอนรอบที่แล้วแล้วนะครับ อ่ะ ก็ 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 ก่อนจูนนะครับ แก๊สแม่งโคตรหนาเลยนะฮะ นี่เป็นระบบ โอ บี ดี ด้วยนะฮะ ระบบที่ว่าฉลาดนะครับ ปรับ ปรับแก๊สตามน้ำมันนะฮะ หนาเชี่ยๆเลย <laughs> โอเค นี่ปรับให้หมดแล้ว แต่น่าจะวิ่งได้ไม่สุดนะ เพราะว่าพอสุดไปแล้วแรงดันแก๊สมันไม่พอ ก็คือแก๊สมันใกล้หมดนั่นแหละ นะฮะ มันก็เลยตัดเข้าน้ำมัน มา ดู speed test กันนะครับ ตอนนี้ผมเป็นแก๊สอยู่นะ เดี๋ยวสักพักพอรอบใกล้ๆ redline มันจะตัดเป็น น้ำมันเอง อ่ะ โอเคมา โอ้โห เป็นไงล่ะ ไงล่ะ อ๋อ แก๊สก็ซิ่งได้ไหม เอาดิ <laughs> เอาสิฮะ อ่ะ โอเค แก๊สก็ปี๊ดปาร์ตได้นะครับ แอล พี จี นะฮะ โอเค ก็ลองดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen แปด เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็ ลองดูสำหรับท่านที่ใช้แก๊สนะครับ ระบบแก๊ส แอล พี จี นะฮะ ผมรับ Energy Reform นะฮะ เอ อี บี เอ ซี เอ Trigger นะครับ ที่หลักๆเลย ตอนนี้กำลังดู บี เอส เอ็ม อีกตัวนะครับ แต่ บี เอส เอ็ม มันมีสอง มันมีปลั๊กจูนสองแบบ ก็ยังงงๆอยู่นะฮะ แต่ตารางจูนอะไรนี้พวกพวกนี้ศึกษาหมดแล้ว ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ P-Tuned นะครับ remap คันละ สามพันห้าร้อย บาท จูนแก๊สคันละ สองพัน นะฮะ ก็คันนี้เข้ามาจัดโปรตั้งวาล์วพันห้านะครับ เคยทำชุดใหญ่กันไปแล้ว ห้าพัน นะครับ มีเพิ่มจูนแก๊สนะฮะ ก็จูนเก็บน้ำมันให้ฟรี ไม่คิดเงินเพิ่มในส่วนของ remap นะครับ ก็มาเก็บค่าจูนแก๊สใหม่นะฮะ หลังจากนั้นก็ทำอะไรกับรถมาก็จูนแก๊สเก็บฟรีหมดทั้งสองระบบเลยนะฮะ โอเค หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่การจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับเปลี่ยน maintenance พวกระบบแก๊สด้วยนะฮะ ผมรับแต่จูนนะ อ่า แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่ครับ ไปได้ไปได้หมดทุกที่ฮะ บวกค่าเดินทางนะครับ แต่ถ้าไกลสุดๆเลยนะฮะ เหนือสุดออกสุดใต้สุด มัดรวมกันสามคันเลยครับ ไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้งสามช่องทางนี้ผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Accord G แปด สองจุดศูนย์ เดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าเก่าจัดโปร ห้าพัน กันแล้ว วันนี้เข้ามาจัดโปร พันห้าร้อย ตั้งวาล์วก็จูนเก็บให้ฟรีนะฮะ แล้วก็เพิ่มจูนแก๊ส real time นะครับ เอ ซี นะฮะ ที่เป็นระบบ โอ บี ดี อยู่ผมตัดออกใช้ตารางจูนผมหมดทางนั้นเลยนะฮะ ไม่เอา โอ บี ดี แล้วนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ